คันนี้บอกเลยว่าเด็ดจริง ๆ นะคะ เพราะว่าเป็น e สอง สอง ศูนย์ ดี ที่ปีใหม่มากค่ะทุกคน เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่น Limited Edition ที่เขาออกมาในช่วงสั้นๆ ก่อนที่ตัว e-class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เนี่ยจะทำการ facelift นั่นเอง ได้พวงมาลัยใหม่ที่เหมือนมีซาลาเปาโลโก้ดาวเนี่ยประดับอยู่กลางพวงมาลัยแล้วนะคะ ยังมีจอกลางที่ใหญ่มากพรีเมียมมากเวอร์นะคะ เกือบ สิบสาม นิ้วนะคะ ใหญ่ ๆ อลังอลังกันไป อันนี้คือ Navigator นะคะ เป็นเก๋งซีดานไซส์กลาง นั่งได้ทั้งครอบครัวใช้ในธุรกิจใช้เป็นรถครอบครัวก็perfect นะคะ ทั้งพื้นที่ legroom พื้นที่ headroom ที่ให้ความรู้สึกกว้างขวางนะคะ เบาะสีดำดูแลรักษาง่าย สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ เราอยู่กันแบบสด ๆ นะคะ ในไลฟ์สด ๆ ของ Benz Motor Mall จากโชว์รูมของเราที่ถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญาเลยนะคะ หาง่าย ๆ ใน Google Maps Search Benz Motor Mall ได้เลยค่ะ และวันนี้รถที่เข้าใหม่มาเนี่ยเรียกว่าพรีเมียมมาก ๆ นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตุนกันรัวๆ เพราะใน Expo เนี่ยจองไปเยอะมากนะคะจะเห็นว่าวึบหายไปเลย ตอนนี้เราก็ตุนเข้ามาใหม่ แต่คันนี้บอกเลยว่าเด็ดจริง ๆ นะคะ เพราะว่าเป็น e สอง สอง ศูนย์ ดี ที่ปีใหม่มากค่ะทุกคน เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่น Limited Edition ที่เขาออกมาในช่วงสั้นๆ ก่อนที่ตัว e-class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เนี่ยจะทำการ facelift นั่นเอง คือใส่อะไรมาให้พิเศษพิเศษนั่นแหละ เพื่อล่อตาล่อใจให้คนซื้อก่อนที่มันจะ face นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ที่แน่ ๆ เราบอกทุกคนไว้ก่อนเลยก็คือมันใหม่มากค่ะ e-class สอง สอง ศูนย์ ดี ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม เนี่ยในตลาดส่วนใหญ่นะก็ไล่มาตั้งแต่ปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แต่คันนี้คือจัดไป สิบเก้า นะคะ แล้วราคาเนี่ยนี่จะบอกเลยว่าเราเคยขายนะ e สอง สอง ศูนย์ ดี Sport เนี่ยไม่ใช่ไม่เคยนะ แต่คันที่แล้วเนี่ยตั้ง สองสี่เก้า เดือน สอง เดือนนี่เองนะไม่ใช่ว่านานนมนะคะ แต่คันนี้ทุกคนตั้งราคาถูกเหมือนตั้งราคาผิด เอาอีกแล้วนะคะ ตัดจัดกันไป สองหนึ่งเก้า เพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้คำว่าได้โปรดมาจองให้ทันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะในคันนี้นะคะ ดีนะคะของดีแน่นอนอ่ะเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่ารุ่นย่อยสปอร์ตเนี่ยเขามีความพิเศษและมีความ limited อย่างไรกันบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ สำหรับภายนอกนะคะ e สอง สอง ศูนย์ D Sport เนี่ยนะคะ ตามชื่อเขาเลย ชื่อรุ่นย่อยสปอร์ตนะคะ เขาเน้นเส้นสายนะคะ ของความเป็นสปอร์ต จะเห็นว่าทั้งไฟหน้านะคะที่มีตัว background นะคะที่เป็นสีดำ โอ้โห เส้นสายของความเป็น fiber optic เนี่ยมันช่างน่าหลงหลงไหลจริงๆนะคะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะเป็น แอล อี ดี High Performance นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี หลายสิบดวงที่ทำงานร่วมกัน ให้ทั้งความสว่างและความคมนะคะ signature เลยลุคของความเป็นตัวรุ่นย่อยสปอร์ตเนี่ยก็คือเป็นล้อลายสปอร์ตนั่นเองเป็นลาย ห้า ก้านนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนดวงดาวที่เป็นโลโก้ของ Mercedes-Benz นะคะที่ประดับอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ เราจะเห็นที่ตัวรถด้านข้างก็จะมีแถบ เส้นโครเมียมนะเพื่อความหรูหราประดับยาวเข้าไปจนถึงทางด้านหลัง นอกจากนั้น เส้นสายของความเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ของเขาเนี่ยคือมันหรูนะคะมันมีความล้ำให้ความรู้สึกเหมือนนั่งยานมากๆ ทั้งภายนอกและภายใน ไฟท้ายเนี่ยก็ยังเป็นดวงเดียวสีแดงที่แบบมีความเรียวยาวไปทางด้านหน้า แล้วก็มองไปมองมามันก็จะคล้ายๆกับไฟท้ายของ E ของ S Class ดับเบิลยู สองสองสอง นั่นเองนะคะ ด้านท้ายใส่ของได้เยอะมาก แล้วกิมมิคที่ดีต่อชีวิตและดีต่อใจสุดๆ ก็คือ ตัวพับเบาะนั่นเองนะคะ ปลดสลักทางด้านหลัง แล้วเดี๋ยวตอนไปรีวิวทางด้านหลังเนี่ยนิ้งจะมาพับเบาะให้ดูกันเลยว่ามันใส่ของได้เยอะขนาดไหนสำหรับรถเก๋งไซส์กลางนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ซื้อซีดานคันหนึ่งที่เป็นไซส์กลางค่อนใหญ่ แต่ใส่ใส่ของได้ประหนึ่งปิกอัพรุ่นเล็กเลยทีเดียวนะคะ ในตัวรถของเราสำหรับรุ่นย่อยสปอร์ตนะคะไฮไลท์ส่วนใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ทางด้านในเลยทีเดียวค่ะ เราจะได้ความยานอวกาศมากๆสำหรับภายในของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะคะ ทั้งรูปทรงของตัวคอนโซลเองนะคะ ที่มีความโอบล้อมทางด้านหน้า แล้วก็เชื่อมต่อกับแผงประตูทางด้านข้างนะคะ ก็จะแบบมีความสไลด์มาเลยนะคะ เขาจะได้อลูมิเนียม trim ลายใหม่ด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือลาย tetragon นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆๆๆนะคะ ซ่อนอยู่ภายในนะคะ ออปชันต่างๆเนี่ยก็คือเลิศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว ปุ่ม Push Start นะคะเบาะ Memory Package นะคะ ที่สามารถจะปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบสอง ทิศทางนะคะ มีการปรับความยาวของตัวเบาะได้นะคะเนี่ยหดสั้นหดยาวได้ อันนี้ก็มีประโยชน์มากสำหรับคนตัวสูงนะคะ อยากให้ดูเส้นสายลายเบาะสักนิดนึงนะคะว่า สองหนึ่งสาม เนี่ยเขาล้ำมาก เขามีความโค้งเว้า มี pattern ที่ดูหรูหราแล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะ แล้วทุกคนเห็นไหมว่ามันใหม่ฟูนุ่มนะคะ และยิ่งเป็นสีดำเนี่ยก็จะบำรุงรักษาง่ายมากๆนะคะ ตัวสปอร์ตจะได้ทั้งพวงมาลัยใหม่แล้วนะคะ เป็นพวงมาลัยของรถที่เป็น generation ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาเลย ก็คือเป็นพวงมาลัยที่มีความเป็น สาม มิติมากขึ้น ตรงกลางเนี่ยคือ แบบกลมออกมาแทบจะเหมือนกับลูกซาลาเปาลูกใหญ่ๆลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Mercedes-Benz เนี่ยประดับอยู่ตรงกลาง นอกจากนั้นจอตรงกลางก็จะเป็นจอใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า นะคะ ระหว่างที่กล้องเนี่ยเดินทางเข้าไปภายในนะคะ เดี๋ยวจะขอตอบคอมเมนต์นิดนึง มีใครทักกันมาในไลฟ์สดบ้าง มีใครได้มาทานซูชิที่ Expo ของเราบ้างนะ คอมเมนต์รีวิวซูชิกันมาหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ซูชิจากโตไกอร่อยมากนะคะ เจ้าของโตไกก็เป็น เอฟ ซี แฟนเพจของเราด้วย เรียกได้ว่า โอ้โห พิเศษให้ของแถมอะไรต่างๆ มาเยอะมาก ต้องขอบพระคุณทางโตไกด้วยนะคะ อ่ะ สตาร์ทรถนิดนึงนะคะ นี่เนาะ นี่ไหม ดีไหมคะ ดีอยู่มะ อ่า ขอดูคอมเมนต์ สวัสดีค่ะ คุณพุทธิพงศ์ สวยค่ะ diesel ดาวเท่าไหร่ผ่อนเดือนเท่าไหร่ โอ้โห มาถึงยอดดาวยอดผ่อนกันแล้วนะคะ คันนี้ราคา สองล้านหนึ่งแสนเก้า ราคา สองล้านหนึ่งแสนเก้า จัดได้ล้านเจ็ดห้า ผ่อนเดือนละ สามหมื่นห้า เท่านั้น ชิลๆมาล่ะ ชิลมาล่ะคะ เลิศมาล่ะคะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัยนะคะ คุณพุทธพงศ์ด้วย น่ามาขายที่พังงา โห พังงากรุงเทพใกล้กันนิดเดียวเองนะคะ สามารถโอนจองสไลด์ส่งพังงาได้เลย ลูกค้าเน้นอยู่พังงาเยอะมากเลยนะคะ คุณยิ้มนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ นอกจากได้พวงมาลัยใหม่ที่เหมือนมีซาลาเปาโลโก้ดาวเนี่ย ประดับอยู่กลางพวงมาลัยแล้วนะคะ ยังมีจอกลางที่ใหญ่มาก พรีเมียมมากเวอร์นะคะ เกือบ สิบสาม นิ้วนะคะ ใหญ่ๆ อลังอลังกันไป อันนี้คือ Navigator นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ อ่า นี่เลยนะคะ เลือก Navi เอย วิทยุเอยนะคะ เชื่อมต่อมือถือของเรานะคะ กับตัวรถได้ สองแบบนะ เขาสามารถที่จะเชื่อมแบบบลูทูธก็ได้ ก็คือเราเอาบลูทูธของเราเนี่ยต่อกันเลยนะคะ กับตัว จอนะคะ มันก็จะทำให้อะไรที่เราฟังอยู่ในมือถือของเราอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Music นะคะ Podcast รายการอื่นๆ หนังสือเสียง Audible ก็คือสามารถที่จะเข้าไปฟังในลำโพงอันเพราะพริ้งของตัวรถได้เลย หรือนอกจากนั้น ก็ยังสามารถนะคะที่จะต่อโดยการใช้ Apple CarPlay เสียบสายเข้าไป แล้วก็เสียบเข้ามือถือของเราจึ้งนะคะ ก็สามารถที่จะลิงก์ได้ด้วย ขอเจาะ detail ของภายในอันเลิศอีกสักนิดนึงนะคะ ทุกคนสิ่งที่นังหลงไหลมากที่สุดใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะ คือ Ambient Light เนี่ยที่มันออกแบบมานะคะ อยู่ใน curve ของความโค้งเว้าของคอนโซลต่างๆ ด้านข้างนี้ก็มี แล้วแบบเขาปรับได้เยอะมากมา เรามาเริ่มต้นปรับ Ambient Light กันดีกว่า นะคะ สวยงามอร่ามจิต อ่า ตั้งค่าไฟ เรืองแสงภายในรถ นะคะ เนี่ย หกสิบสี่ สี แล้วก็ชอบมาก ไอ้พวก เอ่อ ตัว Color Mix ต่างๆนะคะ ที่เขาใช้เป็นหลากสีเนี่ย ที่เขาเป็นธีมเนี่ยนะคะ ชอบมาก ไอ้ Color Flash เนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปมา ขับไปแป๊บนึงเป็นเหลือง แป๊บนึงค่อยๆเปลี่ยนเป็นฟ้า อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ให้ feeling ที่ดีมากๆนะคะ นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับ หืม การตั้งค่าต่างๆอีกมากมาย แต่จะโชว์เฉพาะอันเด่นๆนะ ไม่งั้นไลฟ์นี้จะ สาม วัน สาม คืนเลยทีเดียวนะคะ โหมดการขับขี่นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถดีเซลค่ะทุกคน รหัสเครื่อง สองสองศูนย์ ดี นะคะ หลายคนเนี่ยซื้อเพราะเครื่องเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเครื่องยนต์ diesel เนี่ย สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะคะ แรงบิดอลังอลัง ขับแล้วตอบสนอง เข้าโค้งนี่แทบไม่ต้องหักเลย รถเขารู้ เหมือนรู้จักโค้งเลยนะคะ ไปอย่างลื่นไหลมากๆ แล้วเราสามารถที่จะขับได้หลาย feeling ค่ะ ใครอยากได้ diesel เนี่ยไปขับเน้นประหยัดจัดเลยค่ะ โหมดสีเขียวนะคะ Eco Mode นะคะ เขียวเลย หรือว่าจะขึ้นเป็น Comfort สบายสบาย Sport หรือว่า Sport Plus ก็ได้ ถ้าแบบเขาใส่ระบบ traction ช่วยการทรงตัวต่างๆมา แต่เราอยากได้ feeling ดิบๆ ก็สามารถที่จะตัดออกได้ในโหมดการขับขี่ Sport Plus นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นการตกแต่งภายในต่างๆเนี่ยยังหรูหรามาก นอกจาก trim ที่เป็นอลูมิเนียมลายเททากอนที่บอกไปแล้ว ตรงกลางเนี้ยยังเป็นลายไม้แบบ black piano นะคะ ก็เป็นนึกภาพแบบ grand piano สีดำหลังใหญ่ๆนะคะ หรูหรามากจริงๆ ใส่แก้วน้ำได้ ใส่ของได้ แล้วก็มีนาฬิกากลางอันนี้คือแบบเป็นที่สุดแห่งความหรู มองมากี่ครั้งนะคะ ก็ให้ความรู้สึกหรูหราว่าเราเนี่ยได้เป็นเจ้าของรถหรูที่มีประวัติศาสตร์ของแบรนด์อย่าง Mercedes-Benz นั่นเองนะคะ แล้วถัดลงมาเนี่ยมันก็จะเป็น Touchpad นะ เป็นเรื่องที่เราสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย ใครถนัด Touch ตรงไหนหมุนกดนะคะ ก็ยังสามารถใช้ได้ทั้งปุ่ม Command Controller แล้วก็ทั้งตัว Touchpad นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของความกว้างขวางความนั่งสบาย อันนี้ชิลอยู่แล้วเนาะ เพราะว่า E-Class นะ หรือจริงๆทุกคลาสแหละ ยิ่ง Generation หลังนะคะ ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม โฉมนี้นะคะ ก็ยังเป็น E-Class ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมา เพราะมันเป็นโฉมปัจจุบันนั่นเองนะ ซึ่งเดาว่าเดี๋ยวถ้าออกใหม่นะ ก็คงจะต้องทำใหญ่กว่าอีกขึ้นไปเรื่อยๆ สักนิดหนึ่ง จนวันหนึ่ง E ก็ไปใหญ่เท่า S อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือกว้างใหญ่ขวางกว้างขวางที่สุดแล้วอะเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่าว่านั่งสบายขนาดไหนแล้วก็พับเบาะได้สบายขนาดไหนด้วยนะคะ อ่ะคุณพิพัฒน์ถามไมค์เออขอบคุณมากๆนะคะลืมบอกไมค์เลยนะ ห้าหมื่น แปดพันยี่สิบสาม กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ service ครบๆนะคะ น่าเป็นเจ้าของมาก แต่หลายคนนะคะ ถ้าได้มาดูคันนี้จะบอกเลยว่าไม่เหมือน ห้าหมื่น เลยนะ สภาพนี่คือ คือไปดู ห้าหมื่น บางที่แล้วคืออึ้งอะว่ามันจะ ห้าหมื่น เท่ากันได้ยังไงนะคะ เพราะว่ามันใหม่กริบจริงๆนะคะคันนี้อะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างหลังกันค่ะ นะคะ E-Class ก็เรียกได้ว่าเป็นรถพิมพ์นิยมนะ เป็นยาสามัญประจำบ้านของเศรษฐีทั่วไทยและทั่วโลกนะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็ซื้อ E-Class ไว้ก่อน เป็นเก๋งซีดานไซส์กลาง นั่งได้ทั้งครอบครัวใช้ในธุรกิจใช้เป็นรถครอบครัวก็ perfect นะคะ ทั้งพื้นที่ Leg Room พื้นที่ Head Room ที่ให้ความรู้สึกกว้างขวางนะคะ เบาะสีดำดูแลรักษาง่าย และคราวนี้นะคะที่เราโชว์กันนี่ค่ะ พับเบาะนะคะ พับหนึ่งฝั่งนั่งหนึ่งฝั่งก็ได้ ใส่ถุงก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องแบบอื้อหือไปเอาหัวไม้ยาวๆออก แบบยัดข้างหลังไม่สะดวกอะไร ไม่ต้องกลัวเลย พับเบาะข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ดันเขาเข้ามาวางตรงนี้ได้สบายมากๆ คนนี้ก็ยังนั่งสบายอยู่ หรือจะนั่งสองคนก็ยังได้ พับตัวนี้ลง เดี๋ยวนิ้งจะพับให้ดูนะคะ ก่อนจะพับเบาะลงเดี๋ยวโชว์ตัวนี้ก่อน นะม่านข้างประตูหลังสองฝั่งนะคะ ก็จะชิลๆมากๆเลย อ่ะ ใครมีคำถามอะไรบ้างนะคะ ถามกันเข้ามายาวๆไปนะคะ คอยตอบอยู่นะคะ พับเบาะฝั่งนี้ให้ดูด้วยค่ะ นี่กว้างขวางมากนะคะ ทะลุจากข้างหน้ามาข้างหลังเลยทีเดียวค่ะ ชิลมากๆนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าปีเขาเป็นปี สองพันสิบเก้า ใหม่เอี่ยมกริกนะคะ ไปดูย้อนดูได้ว่า e สองสองศูนย์ D Sport คันที่แล้วขายอยู่ สองล้านสี่แสนเก้า แต่คันนี้อยากจะขาย สองล้านหนึ่งแสนเก้า เท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบจองให้ทันเลยทีเดียวนะคะ สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย สามารถ แอด ไลน์ Official ได้ในลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ค่ะ หรือว่าใครถนัดโทรอยากได้ยินเสียงแอดมินที่น่ารักของเรานะคะ ก็โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ มาเจอพี่กายสุดหล่อของเราได้ หรือว่าจะเป็น ไลน์ Open Chat นะคะ ไลน์ Open Chat คืออะไร คือ ไลน์ กลุ่มนะคะ ที่เราเอาไว้อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สด ใครอยากเห็นรถดีๆเด็ดๆ รถหรู Luxury Cars Super Cars ที่เป็นรถมือสองสวยที่สุดในเมืองไทยกลุ่มหนึ่งนะคะ ต้องมาแอบแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ บอกได้เลยเจ้าของเต็นท์รถทั่วฟ้าเมืองไทย แอบมาซุ่มดูราคากันหมดนะคะ เห็นไปถามใครรู้จักใครอยู่ใน Open Chat เราหมดเลยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดักซุ่มนะคะ พร้อมกับท่านอื่นๆได้นะคะ ยินดีเลยค่ะ งั้นวันนี้นะคะ เน้งกับ e สอง สอง ศูนย์ D Sport คันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้ว ขอยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่โอ้โหได้รถหรูๆ สภาพดีๆ ในราคาใช่ๆ ไปใช้ก่อนสิ้นปี เรียกว่าให้รางวัลกับตัวเองที่เราเหนื่อยมาทั้งปีนะ เข้าพฤศจิกายนในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ